หน่อยกำลังจะมี fan meet เดี่ยว
อุ้ย
นี่คุณ spoil หน่อยซี spoil หน่อย
ใช่ครับผม fan meet เดี่ยวที่กำลังจะเกิดขึ้นของผมก็จะเป็นเดือน spoil ว่าจะเป็นเดือนคล้ายวันเกิดของผมเองนะครับผมก็ทีมงานจะเป็นทีมงานเต้นรำของเจ้าชายนะครับ
อ๋อ
เอ้ย
ผมก็ขอเชิญทุกคนมาร่วมงานเต้นรำของเจ้าชายนะครับ
เดี๋ยวเอ้ยเจ้างานเต้นรำอย่างเงี้ยมีเจ้าชายมาหรือเปล่า
อืม
ก็เจ้าชายก็อาจจะมีหลายคนก็ได้
โอ
หรือเปล่า
เออ
้
เอ
เอ๊ะแล้วแถวๆนี้เขาจะ
เอ๊ะ
อ้อ
ได้เชิญด้วยเปล่าคะ
อืมหุบไปเป็นความลับดีกว่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
เอ้ยคุณจะไม่ส่งเทียบเชิญให้เจ้าชายข้างๆคุณหน่อยเหรอ
ก็ต้องเชิญอยู่แล้วว่าครับ
เออ
<laughs> แต่ว่าเร็วๆนี้
อ้าวสรุปไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
<laughs> แต่ว่าเร็วๆเนี้ยขอใบ้ว่าเดี๋ยวจะมีการ
อ่า
ปล่อย
ปล่อย
spoil teaser อะไรอย่างเงี้ยมาหรอ
ปล่อย teaser
ส่วน teaser ด้วยแล้วก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของด้อมผมด้วย
โอ้
Magenta Babe ที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปใช้กันในงาน meeting แน่นอนครับผม
อ่ะ
อ๋อ
งั้นขอถามหน่อยแล้วทีมโปสเตอร์ที่เราปล่อยออกมาเนี่ยเราเป็นคนแบบอยากทำเองเลยหรือเปล่า
ทีมโปสเตอร์เหรอจริงๆอ่ะทีมเจ้าชายเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วเพราะเด็กๆผมชอบดูพวกดิสนีย์พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
พอผู้จัดการถามว่าอยากทำทีมอะไรผมก็บอกว่าอ๋อผมชอบเป็นทีมเจ้าชายอะไรอย่างนี้มันดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ที่เหลือผู้จัดการเขาเป็นคนช่วยด้วยครับผม
อืมแล้วชอบเจ้าชายแบบไหนคะ
เจ้าชายอสูรครับ
อุ๊ยเจ้าชายอสูร
เอ้ย
ผม
เฮ้ยเด็กๆผมชอบมากที่แบบหัวเป็นสิงโตอ่ะ
จริงๆผมก็เป็นอสูรได้อยู่นะแต่เขาเป็นเจ้าชายผมเป็นอสูรไง
เออคุณต้องคำรามได้นะอย่างนั้น
อ๋อ
แบบนั้นเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยวันเกิดเขาบอสมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรบอส
รอแล้ว